จุดประสงค์ในการจัดค่ายครั้งนี้ก็มีไว้เพื่อกับเยาวชน จะได้มีความตระหนักถึงบทบาทของตัวเอง ว่าการเป็นคริสตชนนั้น ควรเป็นแบบไหนในหลายๆมิติครับ บรรดาเยาวชนสามารถกลับไปอยู่กับวัดอยู่กับชุมชน และสามารถเป็นเสาหลักเป็นแสงสว่างโอกาสสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละ จะได้เราได้สัมผัสถึงเรื่องราวของพระเยซูเจ้า และประยุกต์ใช้ในการที่จะแบ่งปันพระเยซูเจ้านั้น เป็นพระเยซูเจ้าอีกคนหนึ่งในท่ามกลางโลกของเรา
สวัสดีครับพี่น้องเราเข้าสู่อาทิตย์ที่สองในเทศกาลปัสกา ความชื่นชมยินดีของการกลับคืนชีพขององค์พระคริสต์เจ้านั้นก็อยู่ในหัวใจของพวกเราทุกๆคน แต่ในเมื่อถ้าเกิดความชื่นชมยินดีมากมายขนาดนี้ทำไมในวันนี้เรายังพูดถึงการที่บรรดาสานุศิษย์นั้นขังตัวเองอยู่ในห้องชั้นบน ใช่แน่นอนการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านั้นนำความชื่นชมยินดีมาสู่ในชีวิตของพวกเราทุกๆคน แต่ในชีวิตของความเป็นจริงนั้นไม่ได้หมายความว่าการกลับคืนชีพของพระองค์นำความชื่นชม ความหวังและความวางใจมาให้เราและทุกสิ่งจะจบสิ้นไป แต่ยังมีความยากลำบาก มีความทุกข์ ความผิดหวัง ความวิตกกังวลอยู่มากมาย วันนี้ในพระวรสารการที่บรรดาสานุศิษย์นั้นรวมตัวกันอยู่บนห้องชั้นบนนั้น เชื่อได้แน่ว่าหลังจากการที่พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ หรือเสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว พวกเขาก็ยังมารวมตัวกันอยู่ด้วยความกลัว เขาคงคิดว่าใครจะเป็นรายต่อไปนะ ที่จะมีชะตากรรมเช่นเดียวกับองค์พระคริสต์เจ้า ในห้องชั้นบนนั้นคงล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนา คงเงียบสงบไม่กล้าส่งเสียงดัง แล้วก็เฝ้าคอยว่าจะมีเสียงใครคนใดที่เข้ามาบนห้องชั้นบนนี้หรือเปล่า ความหวาดกลัว ความสับสน ความวิตกกังวลนี้อยู่ในชีวิตของพวกเขาทุกๆคน แต่ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องเล่า มีเรื่องราวต่างๆของผู้คนที่บอกว่าพระเยซูเจ้านั้นได้นะปรากฏตัวแสดงตน หรือแม้ในสถานที่ที่ เดินทางไปเอมมาอุสที่ศิษย์ทั้งสองนั้นวิ่งกลับมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อศิษย์เหล่านี้มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆและไม่ใช่แค่สองคนนี้อาจจะมีคนอื่นๆด้วยที่มาบอกเล่าเรื่องราวแต่แม้ว่าการยืนยันนี้ก็ยังคงเป็นความกลัวอยู่ ความกลัวจะหมดสิ้นไปก็ต่อเมื่อแต่ละคนนั้นได้มีประสบการณ์โดยตรง โดยตรงกับการกลับคืนชีพขององค์พระคริสต์เจ้ามีความมั่นใจมีความวางใจและก็ที่สำคัญคือความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากในชีวิต เช่นเดียวกันในพระวรสารในวันนี้โทมัสที่เข้ามาแล้วก็บอกว่าจะไม่เชื่ออีกจนกว่าจะมีประสบการณ์โดยตรง พี่น้องที่รักการที่พระเยซูเจ้านั้นปรากฏมานี้เป็นอะไรเป็นเครื่องหมายของการก่อตั้งพระศาสนจักรพระองค์นั้นก่อตั้งพระศาสนจักรที่อยู่ในท่ามกลางความยากลำบากความกลัวและก็ความไม่แน่ใจในสิ่งต่างๆแต่ประสบการณ์โดยตรงกับองค์พระคริสต์เจ้านี้ทำให้พระศาสนจักรนี้ก้าวต่อไปเรื่อยๆและก็ยังคงได้รับประสบการณ์ขององค์พระคริสต์เจ้าในชีวิตของพวกเราทุกๆคน ไม่เพียงแค่พระองค์ปรากฏมาเท่านั้นพระเยซูเจ้านั้นเรียกบอกว่าอะไรอย่ากลัวเลยและบอกว่าสันติสุขจงอยู่กับพวกท่าน หลายครั้งหลายคราวเวลาที่มีความกลัวมีความยากลำบากเราล็อกตัวเองปิดตัวเองไม่ยอมรับฟังไม่ยอมเข้าใจไม่ยอมสร้างความหวังและพละกำลังต่างๆนั้นแต่เมื่อมีคนมาบอกกับเราว่าสันติจงอยู่กับเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตการอยู่ร่วมกันของพวกเราในพระศาสนาจักรในท่ามกลางความวุ่นวายปัญหา ความขัดแย้งและสิ่งที่ท้าทายชีวิตในพระศาสนาจักรของพวกเรานั้นมีอยู่ตลอดเวลาแต่อย่างไรก็ตามเราก็เชื่อแน่ว่าสันติสุขนั้นคงอยู่ท่ามกลางพวกเราเสมอ นอกจากเมื่อพระองค์บอกกับสานุศิษย์ว่าให้อยู่ในสันติให้อยู่ในความสงบแล้วพระองค์ยังเป่าลมอีกลมของพระเป็นเจ้าพัดพาอยู่เหนือความว่างเปล่าตั้งแต่ปฐมกาลลมของพระเป็นเจ้านั้นถูกเป่าเข้าไปในร่างมนุษย์ที่ปั้นมาจากดินจากเถ้าถ่านธรรมดาแล้วก็ใส่ชีวิตเข้าไปแล้ววันนี้ลมขององค์พระคริสต์เจ้าเองได้พัดเป่าเข้ามาในท่ามกลางสานุศิษย์และลมของพระองค์นั้นยังอยู่ในชีวิตของเราและอยู่ในชีวิตของพระศาสนจักร เป็นลมที่ให้ชีวิตเป็นลมที่ให้ความหวังเป็นลมที่นำความมั่นใจและวางใจนั้นมาสู่ชีวิตของพวกเราทุกๆคน และนอกจากนั้นพระเยซูเจ้ายังให้คำยืนยันกับบรรดาสานุศิษย์บอกว่าให้ออกไปประกาศข่าวดีนี้ให้กับทุกๆคนอภัยบาปและก็ให้ความเชื่อและความหวังนี้กับทุกคน เพราะฉะนั้นการที่พระองค์นั้นมาอยู่ท่ามกลางสานุศิษย์ ตั้งพระศาสนจักรเพิ่มพละกำลังแล้วบอกวิธีการแล้วแล้วก็ส่งพวกเขาออกไป ในชีวิตของพวกเรานั้นพระเยซูเจ้าอยากเข้ามาอยู่ท่ามกลางเราอยากมาสัมผัสในชีวิตของเราแม้ว่าในท่ามกลางความหวาดกลัวนั้นเป็นเหมือนประตูเป็นเหมือนห้องชั้นบนที่ล็อกขังพวกเราอยู่จนกระทั่งเราไม่สามารถเปิดชีวิตและจิตใจของเรานั้นมาเผชิญหน้ากับความท้าทายกับปัญหากับความยากลำบากในชีวิตของเราให้เรา เปิดล็อกอันนี้ให้พระเยซูเจ้านั้นสามารถเดินเข้ามาในหัวใจของเราเป่าชีวิตเป่าลมของพระองค์เสริมพละกำลังเราประทานหนทางและวิธีการของการเป็นพยานถึงข่าวดีขององค์พระคริสต์เจ้าด้วยชีวิตของเรา ไม่มีประตูใดไม่มีความกลัวใดหรือปัญหาหรือความขัดแย้งความสับสนใดๆที่จะปิดกั้นองค์พระคริสต์เจ้านั้นไปจากชีวิตและหัวใจของพวกเราได้ ในพระศาสนจักรในปัจจุบันนี้มีความยากลำบากมีความกลัวมีความสับสนมีความวิตกกังวลมากมายแต่ในตลอดเวลาของพระศาสนจักรองค์พระคริสต์เจ้านั้นอยู่เคียงข้างเราเสมอและพระศาสนจักรก็ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกับชีวิตของพวกเราแต่ละคน ความกลัวอาจจะทำให้เราปิดกั้นตัวเองล็อกตัวเองไว้ขังตัวเองไว้แต่อย่างไรก็ตามพระเยซูเจ้าสามารถพังทะลุ บุกเข้าไปในความหวาดกลัวความสับสนต่างๆและเพื่อเป็นพละกำลังในจิตใจให้กับเราขอให้ข่าวดีของโอกาสปัสกานี้ยังคงอยู่ในหัวใจของพวกเราแม้ว่าในชีวิตความเป็นจริง ข่าวดีอาจจะไม่สามารถนะครับสู้กับข่าวร้ายที่เกิดขึ้นแต่การที่พระเยซูเจ้านั้นเคียงข้างเราเสมอนั้นก็เป็นพละกำลังให้กับเรา พระองค์เข้ามาหาเราในปัจจุบัน ทุกๆวันเช่นเดียวกับที่พระองค์ไปพบกับสานุศิษย์ในห้องชั้นบนพระองค์มาพบกับเราในศีลมหาสนิทพบกับเราในความเมตตาความใจดีของผู้คนในชีวิตของเราพบกับเราในข่าวดีในพระวาจาของพระเป็นเจ้าและการภาวนาอยู่เสมอเพียงแต่ว่าเราเปิดโอกาสให้พระองค์นั้นได้ทำงานในชีวิตของพวกเราอย่างแท้จริง ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรเราเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเป็นประธานพิธีบูชาขอบพระคุณในพิธีตื่นเฝ้าปัสกาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากที่ทรงตัดสินพระทัยไม่เข้าร่วมพิธีเดินรูป สิบสี่ ภาคในนาทีสุดท้าย พิธีตื่นเฝ้าเริ่มต้นด้วยความมืดมิดโดยสมบูรณ์เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของโลกที่ไม่มีพระเจ้า แต่ในขณะประกาศการฟื้นคืนพระชนนั้น มหาวิหารก็สว่างไสวขึ้น สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงดูอ่อนเพลีย แต่พระองค์ก็ยังประทานบทเทศน์ พระองค์ทรงไตร่ตรองถึงก้อนหินขนาดใหญ่ที่ปิดหลุมพระศพของพระเยซู บางครั้ง
A volte sentiamo che una pietra tombale è stata pesantemente poggiata
เรารู้สึก ว่าหลุมศพถูกปิด อย่างแน่นหนาตรงทางเข้าของหัวใจเรา
all'ingresso del nostro cuore,
ทำให้ชีวิตหายใจไม่ออก
soffocando la vita,
ดับความมั่นใจและกักขังเราไว้ในหลุม
spegnendo la fiducia,
ศพแห่งความกลัวและความขมขื่น
imprigionandoci nel sepolcro delle paure e delle amarezze,
ปิดกั้นหนทาง
bloccando la via verso la gioia
สู่ความ สุขและความหวัง
e la speranza.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงดำเนินการแบ่งปันด้วยแนวคิดนี้ต่อไปจนถึงวันรุ่งขึ้นก่อนจะอวยพรโรมและโลก แต่พระองค์ได้ตรัสว่าแนวคิดนี้สามารถใช้ได้ทั้งในระดับบุคคลรวมถึงระดับนานาชาติ พระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่าทุกวันนี้มีก้อนหินมากมายที่บดขยี้มวลมนุษยชาติ การก่อการร้าย การค้ามนุษย์ และเหนือสิ่งอื่นใดคือสงคราม สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเรียกร้องสันติภาพในโลกอย่างแข่งขัน อีกทั้งยังทรงเรียกร้องให้มีท่าทีด้านมนุษยธรรมอย่างเป็นรูปธรรม ในบรรดาเหตุการณ์ที่พระองค์ได้กล่าวถึงนั้น ได้รวมถึงการแลกเปลี่ยนนักโทษระหว่างยูเครนและรัสเซีย ซึ่งเป็นแนวทางของทุกสิ่งเพื่อทุกคน เป็นการรับประกันการเข้าถึงด้านมนุษยธรรมบริเวณฉนวนกาซา ตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสลักพาตัว เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา จะได้รับการปล่อยตัว และมีการหยุดการยิงในทันที ตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกัน และการตอบรับด้วยเสียงปรบมือ ในจัตุรัสได้ดังขึ้น เราอย่าปล่อยให้การสู้รบที่กำลัง
Non permettiamo che le ostilità in atto continuino ad avere
ดำเนินอยู่นี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประชากรพลเรือน
gravi ripercussioni sulla popolazione civile,
ซึ่งตอนนี้มีความเหนื่อยล้า
ormai stremata,
โดยเฉพาะเด็ก
e soprattutto sui bambini.
เล็กๆความทุกข์ทรมานที่เราเห็นผ่านสายตาของเด็กๆ
Quanta sofferenza
พวกเขาลืมที่จะยิ้ม
vediamo negli occhi dei bambini.
เด็กๆเหล่านั้นที่อยู่ในดินแดนแห่งสงคราม
Hanno dimenticato di sorridere quei bambini in quelle terra di guerra.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงเรียกร้องให้มีสันติภาพในซีเรีย คอเคซัส ในชาเฮล รวมถึงในจะงอยแอฟริกา พระองค์ทรงภาวนาเพื่อผู้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางสภาพอากาศ และยังทรงเรียกร้องการคัดค้านการทำแท้งอีกด้วย ในวันนี้
Questo giorno in cui celebriamo la vita
เมื่อเราได้เฉลิมฉลองชีวิตที่ประทานให้แก่เรา
che ci è donata
ผ่านการฟื้นคืนพระชนของพระบุตร
nella resurrezione del Figlio,
ขอให้เราระลึกถึงความรักอันไม่มีสิ้นสุดของ
ricordiamoci dell'amore infinito
พระเจ้า
di Dio per ciascuno di noi,
ที่มีต่อเราแต่ละคน ความรักที่ก้าวข้ามขีด
un amore che supera ogni limite e ogni debolezza,
จำกัด และความอ่อนแอทุกประการ
eppure, come è tanto spesso disprezzato il prezioso dono della vita.
แต่บ่อยครั้งที่ ของขวัญอันล้ำค่า แห่งชีวิต ได้ถูกดูหมิ่นเช่นนี้ ยังมีเด็กๆอีกเท่าไหร่ที่ไม่สามารถมองเห็น
Quanti bambini non possono nemmeno vedere la luce?
แสงสว่างได้ จัตุรัสนักบุญเปโตรประดับประดาไปด้วยดอกไม้และต้นไม้มากกว่า สามหมื่น ต้น ที่นำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นประเพณีที่เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลังจากการแต่งตั้งบุญญาลาสีชาวดัตช์ คาเมไลติตัส บลันสมา ซึ่งได้ถูกกลุ่มนาซีฆ่าชีวิต
จุดประสงค์ในการจัดค่ายครั้งนี้ก็มีไว้เพื่อกับเยาวชน จะได้มีความตระหนักถึงบทบาทของตัวเอง ว่าการเป็นคริสตชนนั้น ควรเป็นแบบไหนในหลายๆมิติครับ บรรดาเยาวชนสามารถกลับไปอยู่กับวัดอยู่กับชุมชน และสามารถเป็นเสาหลักเป็นแสงสว่างได้ทุกๆทีสำหรับรูปแบบของค่ายก็จะเป็นเรื่องของการที่คุณพ่อจะให้ ร่วมคิดเดินทางไปกับบรรดาเยาวชนช่วยกันคิดกิจกรรมต่างๆ ออกมาเป็นแบบให้เด็กได้เล่นได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ผ่านความศักดิ์สิทธิ์ ผ่านทางการเล่น ผ่านทางตัวตนของเด็กๆเหล่านั้น หล่อหลอมให้เขา คิด มีประสบการณ์ และเลือกได้อย่างมีคุณภาพ เรื่องของการอบรมก็เราจะให้แบ่งออกเป็นมิติของอภิบาล ในการหล่อหลอมเขาให้พร้อม พร้อมที่ก้าวออกไป แล้วอีกมุมมองหนึ่งก็คือของการเป็นธรรมทูต อาจเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหมือนเพื่อนช่วยเพื่อนครับ
บาป ความชั่ว ความไม่ดีต่างๆ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความ สัมพันธ์ทั้งนั้น พ่อให้พวกเราเห็นภาพสั้นๆก่อนนะว่า บาปคืออะไร บาปก็คือการทำผิดต่อพระเจ้า ทำผิดต่อเพื่อนมนุษย์ การผิดสัมพันธ์ต่อพระเจ้า ผิดสัมพันธ์ต่อเพื่อนมนุษย์ เป็นบาปทั้งนั้น ยกตัวอย่างอย่างเช่น ไม่ไม่ไปอะไร ไม่ไปวัดใช่ไหม วันอาทิตย์ต้องไปวัด การไม่ไปวัด เราก็เหมือนว่าเราผิดความสัมพันธ์กับพระ เป็นบาปไหม เป็นนะ
ลูกที่รักรู้ไหมว่าการเป็นคริสตชนเรามีทั้ง สิทธิ และหน้าที่ อ่าเราเป็นลูกของพระนี่เป็นสิทธิที่เราได้รับทุกคนที่นี่เป็นลูกของพระเจ้าแม้แต่น้องที่ยังไม่ได้รับศีลล้างบาปก็ตามทีน้องเป็นลูกของพระเจ้าและกำลังเรียนรู้จากพระองค์ ดังนั้น เราได้สิทธิแล้วเราก็ต้องมีหน้าที่ด้วย หน้าที่ของเราคือ ประกาศข่าวดี
กิจกรรมต่างๆ ก็เช่นการมีการเดินรูป สิบสี่ ภาค การทำการหา อาร์ ซี เพื่อเป็นการใบ้คำต่างๆครับ แล้วก็มีกิจกรรมฐานที่พี่ๆแต่ละเขตได้เตรียมไว้ครับ ผลตอบรับก็ถือว่าน้องๆมีส่วนร่วมได้ดีครับ แต่ละคนที่มาก็มีความสุข มีพยายามเข้าหากันได้ดี มีส่วนร่วมครับ
มาค่ายครั้งนี้หนูได้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากเลยค่ะ หนูประทับใจกิจกรรมที่ทำกางเขนค่ะ คือทุกคนในกลุ่มได้ร่วมออกแบบไม้กางเขนของเราค่ะ ได้ฟังความคิดเห็นของเพื่อนในกลุ่มว่าอยากทำกางเขนแบบไหนค่ะ ปัสกาในความเข้าใจของหนูนะคะ ปัสกาก็เหมือนข่าวดีที่พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพค่ะ
ก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างก็คือเป็นเข้าฐานนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมนันทนาการ แล้วก็ อาร์ ซี ครับ ชอบกิจกรรมที่สุดก็คือกิจกรรมเข้าฐานเดินฐานไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ผมรอปัจกามาทั้งปีรอมาเข้าค่ายเนี้ยครับ
โอกาสสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละ จะได้เราได้สัมผัสถึงเรื่องราวของพระเยซูเจ้า แล้วมาดูสังเกตชีวิตของพระนั้นอยู่ในชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไร และประยุกต์ใช้ในการที่จะแบ่งปันพระเยซูเจ้านั้น เป็นพระเยซูเจ้าอีกคนหนึ่งในท่ามกลางโลกของเรา